ลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง CDI ตัวเก่านะครับ กล่อง ECU ตัวเก่านะครับผม เวฟ 110i นะครับ ปี 14 ตัวนี้เป็นรถปี 14 นะครับ มดกันนี่เสียบเลย เดี๋ยวลองนะครับ ลองเจ้ากล่อง MRC สีส้มเรานะครับ ดูว่าความแตกต่างมันจะเป็นยังไงนะครับผม เสียบไปเลยนะครับ ช่างเปลิบ สตาร์ทดูนะครับ
มาลองให้เต็มน้ำเลย
ครับผม ผมว่ามันแตกต่างกันเยอะเลยนะครับสำหรับกล่อง standard นะครับ กับกล่อง MRC นะครับผม เท่าที่ฟังเสียงนะครับ เห็นเลยนะครับผม